มาดูเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากันอีกแล้วนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีนะครับได้ร่วมกันเปิดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในพื้นที่นะครับไปจับกุมได้หนึ่งราย พบบุหรี่ไฟฟ้ากว่า สามพัน รายการมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทครับ นายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพลตำรวจตรีอภิรักษ์เทพกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีร่วมกันสั่งการนะครับให้ชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองจังหวัดลพบุรีร่วมกับชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองอำเภอเมืองลพบุรีกองร้อยอาสารักษาดินแดนและตำรวจสภ.เมืองลพบุรีบูรณาการร่วมกันปราบปรามกวาดล้างร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะครับทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองลพบุรีได้ให้สายนะฮะทำการล่อซื้อบุหรี่ไฟฟ้าจากแม่ค้าโดยมีการนัดหมายส่งของกันที่บริเวณข้างร้านเสริมสวยหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีซึ่งเมื่อถึงเวลานัดส่งของนะครับสายได้ทำการรับของจากแม่ค้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แสดงตัวเข้าทำการจับกุมตัวนางสาวณัฐการแก้วผ่องอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดสระบุรีและทำการเข้าตรวจค้นบ้านนะครับเป็นห้องพักเลขที่ดังกล่าวนะครับที่เข้าไปตรวจซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเคยเปิดเป็นร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อสองปีที่แล้วและถูกจับกุมและก็ได้ปิดร้านไปแต่ก็ได้กลับมาขายนะฮะโดยใช้วิธีการขายแบบลายกลุ่มนะครับโดยให้ลูกค้าเนี่ยโอนเงินมาก่อนในช่วงกลางวันและนัดมารับของที่ร้านแห่งหนึ่งในช่วงเวลากลางคืนตามนัดนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นในห้องก็ไปพบกับบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่เตรียมใส่ถุงพร้อมกับมีชื่อลูกค้าเตรียมไว้ส่งจำนวนหนึ่งจึงเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับต่อมานะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่านางสาวณัฐการเนี่ยนะฮะได้มีการเช่าห้องพักซึ่งเป็นหอพักอยู่ข้างกันด้วยนะฮะจึงเข้าทำการตรวจค้นไปพบบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาและอุปกรณ์ต่างๆไปซุกซ่อนอยู่ในห้องกว่า สามพัน ชิ้นและกล่องที่บรรจุบุหรี่ไฟฟ้าเตรียมส่งลูกค้าอีกจำนวนหนึ่งมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทเลยนะครับซึ่งนางสาวณัฐการก็ให้การรับสารภาพในเบื้องต้นนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อหาซึ่งกระทำผิดในฐานในข้อหาขายให้บริการสินค้าบารากูไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมถึงช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดซึ่งของอันตนรู้ว่าเป็นของที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรโดยถูกต้องซึ่งนางสาวณัฐการก็เคยโดนจับกุมมาแล้วในข้อหาเดียวกันเมื่อสองปีก่อนจึงนำตัวนางสาวณัฐการแก้วผ่องผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหมดดำเนินการต่อไปครับ